ให้แนนให้กามินนอนแล้วเอ้าตื่นอีกแล้ว
ว่านอนนอนหลับ ว่านอนนอนนอนหลับก่อน ว่านอนนอนหลับ
เอานอนหลับที่นอนหลับเอ้าตื่นอีกแล้ว
เออพ่อมาแล้ว
พ่อเหรอ
พ่อเหรอ
แน่นอนไหม ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เอ้าตื่นอีกแล้ว ทำไมไม่ยอมนอนอ่ะวันนี้ไม่ยอมนอนอ่ะ เอ้า ตื่นอีกแล้วนอนแป๊บเดียวเอง อ่ะคอฟฟี่คอฟฟี่คอฟฟี่เอ้าตื่นอีกแล้ว เอ้าตื่นอีกแล้ว ไม่ยอมนอนเลยดิ นอนไม่ดีอ่ะ
ว่านอนนอนนี่ นอนนอน
อืม ตื่นอีกแล้ว เอ้านอนขอฟีกหลับแล้วหลับแล้วเอ้าตื่นอีกแล้ว ตื่นอีกแล้ว ทีเลยไม่ยอมนอนตีตีตีไม่ยอมนอนมัวแต่เล่น
เล่นเล่นกับกับพ่อ เดี๋ยวรู้ร้อนดิ
เอาเมื่อกี้ดูเดี๋ยวหลับแล้วเก่งจังหลับแล้วหลับขอพี่แล้วเก่งเก่งเก่งเอ้าตื่นแล้ว เอาหลับแล้วเก่งมากเก่งมากเย่เอ้าตื่น ไปแล้ว หลับแล้วเก่งมาก เอ้าตื่นอีกแล้ว บอไปนอนก่อนนะลุงปอจะไปนอน ตัวนี้นอนแล้วเดี๋ยวลุงปอไปนอนด้วย ลุงปอไปนอนก่อน ตื่นอีกแล้ว เอามันหลับแล้วปอไปแล้ว ไปแล้วปอเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ตื่น ตื่น ตื่นอีกแล้ว